สวัสดีครับ ผมบิลลี่นะครับพบกับเกมที่มีชื่อว่า dislyte ครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า อ่า ก็จะเป็นการรีวิวเกมที่ อ่า เกมมันเพิ่งเปิดเมื่อวันสองวันก่อน ซึ่งผมก็ได้เข้ามาเล่น ถือถือว่าผมโหดไหมตอนนี้ก็ถือว่าของโหดแล้ว โอเค เราจะมาเราจะมาแนะนำกัน เรื่องราวอ่า ตอนเริ่มเกมเราจะให้แนะนำให้ไปเล่นเรื่องราวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้เราสามารถไปปลดล็อกด่านนั้นๆ แล้วก็สามารถปลดล็อกพวกแบบพวกวัตถุดิบอะไรพวกนี้ได้ ซึ่งวัตถุดิบดูยังไง อ่า นี่ครับ อ่า อันนี้เรา อันนี้ผมเพิ่งผ่านด่านมานะ อันนี้คือปลดล็อกนี่ อันนี้คือคืออะไร คุณเห็นลุงลุงที่อยู่ด้านซ้ายไหม มันคือที่อัพเลเอ่อ สามารถอัพเลเวลของตัวละครตัว อ่า ตัวเลเวลหนึ่งได้หรืออะไรอย่างนี้ได้ สามารถอัพตัวละครตัวอื่นได้ไหมได้ครับ นี่ก็อาจจะมีเลเวลจำกัดเห็นป่ะ เนี่ยมันแบบเนี่ยมันจะมีขึ้นแหละเนี่ยเลเวลจำกัด แต่ว่าผมไม่สามารถอัพได้เพราะว่ามันต้องใช้ตัวละครสี่ดาว เพราะว่าพอดีตอนนี้ผมอัพตัวนี้เป็นสี่ดาวแล้ว ถามว่าได้อะไรบ้าง ก็ได้เงินได้ อี เอ็กซ์ พี ได้ อี เอ็กซ์ พี กันนี้ค่อนข้างดีอยู่ทีเดียว อ่า ต่อไปก็จะเป็นไอ้อันนี้ก็จะเป็นด่านว่าภาพก็คือด่านเนี้ย อย่างเช่นด่าน สิบเอ็ดขีดหนึ่ง ได้อะไร สิบเอ็ดขีดสาม อะไรอย่างนี้ ส่วนโหมดเรื่องก็ปิดไว้ แผนที่นี่แผนที่ผมถึงด่านที่ สิบเอ็ด แล้ว ซึ่งด่านที่ สิบสอง ค่อนข้างยากอยู่ในระดับหนึ่งนี่ อันนี้ก็จะมีหลายด่านเลย โอเค มาเราต่อไปที่พี่ เอ็ก เอ่อ ไม่อย่าเพิ่งเอ็กโคดีกว่า พลาซ่า พลาซ่าคืออะไร พลาซ่าก็คือเหมือนเราต้องไปเติมตังค์นี่ เติมตังค์แล้วจะได้ของแพ็คของอะไรพวกนี้นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นการเสียเพชรที่จะได้จะได้แบบของนู่นนี่นั่นมา ต่อไปจะเป็นทดลอง ทดลองก็คือเหมือนกับ dungeon นั่นเอง dungeon ก็มีอะไรบ้าง มี ห้า อันครับ อันแรกจะเป็น Miracle Infinite Infinite คืออะไร ก็คือเหมือนเหมือนเป็นหอคอย หอคอยระดับชั้นชั้นชั้น มันก็จะได้ของนู่นนี่นั่น แล้วก็รางวัลนี่มันจะมีตามระดับชั้นเลยนี่ว่าได้อะไรอะไรยังไงบ้าง ส่วน rank น่าจะเป็น rank จัดอันดับว่าใครได้สูงขึ้นอะไรอย่างนี้ ไป ต่อไปก็จะเป็น Miracle ลูกบาศก์ Miracle ลูกบาศก์คืออะไร Miracle ลูกบาศก์ก็คือเหมือน เราไปตีดัน อ่า ไปตี ไปตี อ่า ไป ไปตีตี้ อ่า ไปตีตี้ ตีตี้ ไม่ได้ตีคนตีคนอื่นนะ คือตี ตี ตีด้วยในนั้นนี่แหละ ถามว่าได้อะไรบ้าง ได้แผ่นเสียงทอง แผ่นเสียงทองทำอะไร แผ่นเสียงทองมันเอาไปทำ เอาไปสุ่มดัน อ่า เอาไปสุ่ม อ่า สุ่ม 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 สุ่มไอ้นี่ อ่า สุ่ม อ่า สุ่มตัวละคร เออ นั่นแหละ แล้วก็สามารถเอาแต้มที่ที่ได้จากการตี ตีดันอะไรพวกเนี้ย ไปสามารถแลกซื้อของอะไรพวกนี้ได้ ค่อนข้างได้ ค่อนข้างได้เยอะอยู่ทีเดียว อ่า ถาถามว่าได้ ได้แผ่นเสียงทองคุ้มไหมคุ้มมากต่อดันหนึ่ง แต่ว่าต้องเป็นตัวละครที่โหดนิดนึง ต่อไป Miracle พิธีกรรม Miracle พิธีกรรมคือทุย Miracle พิธีกรรมคืออะไร ก็คือเหมือนเราไปตีนี่ ไปตี แล้วเราจะได้วัตถุดิบในการอัพ rune เอ่อ ไม่ใช่อัพ rune อ่า ได้ rune อ่า ได้ rune ของชิ้นนั้นๆ แต่ว่าได้ ได้ยากไหม ได้ยากในระดับหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้ได้ง่ายๆ เอาจริงๆไม่ได้ได้ง่ายๆจริงๆ แล้วได้น้อยไหม ได้น้อยมาก ได้ประมาณ สองถึงสาม ชิ้น อันนี้ก็แล้วแต่ว่าโอกาสจะสุด แล้วคือเราเนี่ย เนี่ย เราต้องมาสุ่ม สุ่มคือ หก ชิ้นน่ะ แล้วลองคิดดูดิ สามถึงห้า ดาวอ่ะ สาม สี่ ห้า แล้วจำกัดคือเกมเนี้ยคือ หก ดาว สาม สี่ ห้า อ่า สามอันนะ ลองคิดดู สามคูณหก สามสิบแปด สิบแปด ก็ต้องมาลุ้นอีก ต้องมาลุ้น ต้องมา ต้องมาหาร ต้องมาหาร สาม อีก มันแบบโอกาสอะ โอกาส หนึ่งในหก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เออ ใช่ แต่ Miracle พิธีกรรมเนี่ย มันค่อนข้างมี มีความสามารถเยอะอยู่ เห็นป่ะ ดูดิ มันจะมี เนี่ย ดันนึงมีอะไรบ้าง ต่อไปจะเป็น Miracle เสียง Miracle เสียงก็คือ อ่า เป็นดันเหมือนกัน เอ้ย ไม่ใช่ เป็นดันเหมือนกัน แต่ว่าเป็นดัน อ่า ของพวกนี้จะเป็นของอัพ อัพ status อัพ status คืออันไหน เดี๋ยวผมจะพาไป แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเราไปตีแล้วเราจะได้ไอของ ของอะไรพวกนี้นะ แบบไปอัพ status แบบเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม เพิ่มเลือด เพิ่ม speed อะไรอย่างนี้ โอเค ต่อไปสำรวจ สำรวจ สำรวจ เราสามารถเอาตัวเราคอเราไปสำรวจได้ เห็นไหม มันจะมีสำรวจ ถามว่าได้ของดีไหม ได้ของดีมาก เดี๋ยวพี่คุณก็ต้องไปดู นี่ อ่ะ ลองอันนี้ อันนี้จะเป็นแบบของนี่นะ อ่า ของ ซึ่งของมีอย่างอื่นบ้างไหม มีครับ นี่ อย่างนี้มี เห็นไหม ดูดิ มี มีโอกาสได้รับอะไรบ้าง แล้วก็มีดันสำหรับไอ้ได้เพชรด้วย นี่ สิบห้า ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ก้อน โอเค ต่อไป อ่า Echo ครับ นี่ Echo คุณจำที่ผมบอกได้ไหมว่าแผ่นเสียงทองมาจากไหน คือแผ่นเสียงทองก็ได้จากลูก ลูกบาศก์นั่นแหละครับ นี่ คุณสามารถมาสุ่มกับตี้ ไอ้ลูก ไอ้ ไอ้ตู้นี้ได้ แล้วก็ชั้นวาง ชั้นวางแผ่นเสียงอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไร แต่ว่าน่าจะแบบเก็บชิ้นส่วนแล้วครบ และน่าจะแบบถึงจะได้แผ่นเสียงอะไรของเขามานี่แหละ ต่อไปเราจะมาเลื่อนด้านซ้ายดูนะครับ เลื่อนด้านซ้ายราคาหัวคืออะไร อ่า ราคาหัวก็คือเราไปทำ quest quest ที่เราได้ เราได้ เราทำ quest ยังไง คือคุณเห็นการ์ดที่อยู่ข้างบนได้ไหม มันจะ cooldown มันจะ cooldown แต่ผมไม่รู้นะว่ากี่ชั่วโมงในการ cooldown นี่คุณก็สามารถไปคลิก แล้วคุณก็ต้องอ่านดูก่อนว่าคุณสามารถทำภารกิจนั้นได้ไหม แล้วก็สาม คุณสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ เปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนตัวละครพวกนี้ได้ด้วย อ่า ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนตัวละคร ก็คือเหมือนกับว่ามันจะทำให้แบบว่ามันมี quest หรือเนื้อเรื่องขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเออมีโอกาสที่จะแบบได้ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเรื่องอะไรเอ่ย อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ต่อไปจะเป็นการประกวดดีเจ การประกวดดีเจคืออะไร การประกวดดีเจก็คือเหมือนเราไปเล่นดนตรี เล่นดนตรีก็คือเหมือนแถบที่คุณ อ่า คุณเหมือนเล่นแท็บนั่นแหละ อ่ะ เล่น เล่นแท็บ ตาม ตามคลิป อ่ะ คุณลองไปดูคลิปอื่นเขาก็ได้ แต่ผมไม่อยากเล่นเพราะว่าหนึ่งคือค่อนข้างมันอาจจะ มันอาจจะมีลิขสิทธิ์อะไรพวกนี้ ผมก็เลยไม่ ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ อ้อ ใช่ การประกวดดีเจนี่มันมีหลายเพลงนะ แล้วก็มีโหมดเล่นง่ายยากด้วย แต่ผมเล่นได้เฉพาะปกติ เพราะว่ามันค่อนข้างดูดิ อันนี้คือเพลงพวกนี้หมด โอเค คือผมเล่นได้เฉพาะปกติเล่นยากผมไม่ไหวอะผมลองเล่นแล้ว ต่อไป Atlas Atlas คืออะไร Atlas ก็คือเหมือนกับว่าเราไปดูเนื้อรีวิวเนื้อเรื่องรีวิวเนื้อเรื่องหรือว่าเราสามารถคัมภีร์เอสเปอร์หรือไปดูตัวละครที่เรายังไม่มีได้เห็นไหมตัวนี้มีไม่มีตัวละครอะไรหลายๆตัวยังไม่ปลดล็อกบ้างอะไรบ้างนี่ก็ต้องไปดูได้เลย นี่เห็นไหมตัวนี้ มีมีตัวละครปลดล็อกแล้วบ้างไม่ปลดล็อกแล้วบ้างโอ้แต่สามดาวผมขาดเยอะเลยเนี่ย โอเคต่อไปก็จะเป็นอ่า ห้องเตรียมรบห้องเตรียมรบคืออะไรก็คือเหมือนกับว่าอันอันอ่าอันซ้ายบนอันซ้ายบนจะเป็น Fusion Relic อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไร แต่ว่าน่าจะเป็นเอ่อเหมือนเราได้วัตถุดิบฟิวชั่นอะไรพวกเนี้ย เอาไปแบบผสมแล้วมันจะได้ขึ้นมามั้งผมคิดว่านะ นี่ก็จะมีระดับไหนต่อระดับไหนโอเค ต่อไปก็ Fusion Esper Esper น่าจะเป็นอ่าแบบเป็นการผสมตัวละครแล้วได้น่าจะได้ตัวละครนี้ขึ้นมามั้ง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมก็ยังไม่ไม่ไม่ปลดล็อกและยังไม่รู้เลย ต่อไป เราจะไปอยู่ที่ด้านขวากันนะครับต่อไปสงครามคะแนนสงครามคะแนนคืออะไรคุณก็เหมือนมาคุณไปตีคนอื่นนั่นแหละแล้วก็อ่าได้คะแนนได้คะแนนก็ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียว นี่แล้วก็ชนะครั้งแรกคืออะไรก็คือเหมือนเราว่าเราอ่าคือเราตีแล้วเราชนะเราก็จะได้ของตามนี้เลย ส่วนป้องกันป้องกันเราก็เราก็เลือกตีเลือกตีที่วางไว้นี่ก็จะประมาณนี้ตีผม ส่วนร้านค้าร้านค้าก็คือเหมือนเราที่เราไปไปตีตีจากคนคนที่จากเอ่อจากตรงนั้นอะที่คุณเห็นพื้นที่นั่นแหละ คุณก็จะได้คะแนนตามนี้เลย โอเคต่อไปก็จะเป็น arena arena ผมไม่รู้ผมไม่เคยทำและผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อโอเคงั้น คุณไปศึกษากันเอาเองนะผมผมไม่รู้จริงๆอ่ะต่อไปเราจะมาดูนี่กันครับนะครับครับ ครับก็อันนี้อันนี้เป็นคลับที่ผมอยู่ซึ่งผมไม่ได้สร้างเองนะแต่คุณจะมาขอคุณจะมาขออยู่ก็แล้วแต่ อ่าภารกิจครับภารกิจคุณก็นี่ต้องไปทำต้องไปทำ quest อะไรพวกนี้ แล้วคุณก็ถ้าคุณไอ้ถ้าคุณทำ quest อะไรพวกนี้เสร็จแล้วคุณก็จะได้แต้มนี่ได้ได้แก้มไอ้ตุ้ยได้แต้มเออได้แต้มแล้วแล้วคุณจะได้ของพวกนี้เลยอ่าน่าจะรีทุกๆอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งนะ ต่อไปช่วยเหลือช่วยเหลือน่าจะเป็นแบบการเอาเอาอัปเกรดวัตถุดิบอะไรพวกนี้แหละ ร้านค้าก็นี่ตามนี้เลยร้านค้านี่มันจะมีของอะไรพวกนี้บ้างก็คุณก็ดูได้เลย ต่อไปจะเป็นร้านค้าร้านค้าก็จะรีนี่นี่เนี่ยรีแหละรีแล้วทุกหก หกถึงเจ็ดชั่วโมงซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันรีประมาณกี่นาทีนะไอ้กี่ชั่วโมงนะ ผมจะหาที่คำว่า dealer นะครับเพราะว่า dealer นี่ค่อนข้างดีดีมากทีเดียวคือผมเพิ่งรู้ว่า dealer อะ dealer ยอดดีกว่าชั้นยอดอีกนะ เอาจริงผมก็เลยไม่แน่ใจว่าสรุปว่าอะไรยังไงกันแน่วะ ก็เลยช่างมัน มันก็จะมีของอะไรมากมายให้แลกหรืออะไรพวกนี้ได้ ต่อไปก็จะเป็นภารกิจภารกิจนี่คุณก็จะไปทำ quest quest ภารกิจของตัวเองได้เลยนี่อันนี้ก็จะเป็น quest หลักแบบ quest เติบโตอะไรอย่างนี้ ถามว่าค่อนข้างของค่อนข้างดีไหมดีมากดีมากเลยทีเดียว นี่ก็จะมี quest อันนี้จะเป็น quest ประจำวันแนะนำว่าให้ทำเพราะว่ามันค่อนข้างได้ของค่อนข้างดีเลยดูเห็นไหมเนี่ยได้ของค่อนข้างดีมากๆไปเป็นความสำเร็จความสำเร็จก็เหมือนกับ quest ฝึกฝนเหมือนกันเลย แต่ว่ามันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือเหมือนกับว่ามันจะทำให้มันยากกว่าแล้วก็อะไรมันอาจจะแบบไม่ได้ไปเองหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีบอกคุณก็สามารถไปทำได้เนาะโอเค ต่อไปก็จะไปที่ Esper ของตัวเรา Esper คือตอนนี้ที่ผมได้มา คือหลีลิง ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าหลีลิงคือตัวละครที่ผมได้มาใหม่ๆ เป็นตัวที่แบบต้องสุ่มสิบต้องสุ่มสิบสิบแผ่นถึงจะได้โอกาส แต่ว่ามันมันจะมีสุ่มอยู่สองตัวคือผมไม่รู้ว่าชื่ออีกตัวหนึ่งคืออะไรน่าจะเป็นหงอคงมั้ง เป็นตัวผมแดงๆอ่ะผมไม่แน่ใจ แล้วก็หลีลิงตัวนี้ แต่ผมได้หลีลิงมาผมค่อนข้างโอเคกับมันมากเลยทีเดียว นี่มันจะมีตัวละครหลายๆตัว แล้วความสามารถแต่ละตัวเหมือนกันไหมไม่เหมือนแล้วความสามารถแต่ละตัวโคตรจะโคตรดี skin ไม่มีอ่ะผมอ่าตอนนี้ผมจะเลื่อนขึ้นนะครับ skin ไม่มีโปรไฟล์โปรไฟล์ก็จะมีข้อมูลรายละเอียดมากมายนี่ก็จะมีมากมายอันนี้ก็จะเป็นการปลดล็อกด้วยกันที่เราต้องไปทำ quest หรือว่าไปทำเลือดค่าหรืออะไรอย่างนี้ อันนี้ก็อัลบั้มมันโอเค ต่อไปก็จะเป็นกลยุทธ์ครับ กลยุทธ์ก็นี่ อันนี้ก็จะมีการสอนนี่เปอร์เซ็นต์แนะนำเซตเซตนู้นเซตนี้อะไรนี้ยอดนิยมที่สุดอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เลย ต่อไปก็รีวิวรีวิวก็จะมีคนไทยคนไทยรีวิวนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็ประสิทธิภาพประสิทธิภาพนี่ก็คือเหมือนกับเราสามารถไปสุ่มสุ่มได้ก็คือสุ่มว่าดูดิว่าที่ไหนดีอะไรยังไงดีเห็นไหมตัวดิแต่ถามว่าตัวละครที่ผมมีมีหมดไหมไม่มีครับ มีบางตัวอย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้ผมมีก็ตัวนี้แค่นั้น เพื่อนก็เพื่อนอาจจะเป็นมีเพื่อนที่ตีเนาะโอเคอ่าถูกใจก็ที่ผมถูกใจเพราะว่ามันจะได้เลือกง่ายๆไงถูกล็อกนี่แล้วก็คือล็อกไว้แบบไม่ให้ไม่ให้มันไปเปิดใช้อะไรอย่างนี้ ส่วน skill กัปตันอ่าอันนี้ก็จะเป็น skill นี่ใช่ปะอันนี้ก็เพิ่มขึ้นอ่าเดี๋ยวต่อไป skill กัปตัน skill กัปตันคืออะไรน่าจะเป็นแบบความสามารถของเขาเมื่อแบบเขาไปอยู่อยู่หัวตี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มความสามารถ ต่อไป relic ครับ relic ก็คือ rune ที่ผมเคยบอกไว้คือก็คือ rune ที่อ่า rune ที่ได้จากดันหรือว่าได้จากการตีตีดันเอ่อตีตีพันดาอะไรอย่างงี้ คุณก็สามารถอีกได้ถามว่าอัปเกรดด้วยวัตถุดิบพวกนี้ได้ไหมไม่ไม่ต้องอัปเกรดวัตถุดิบครับวัตอัปเกรดด้วยเงินตาครับนี่เงินตาผมมีอยู่ที่ประมาณหกแสนแปดถามว่าพอไหมไม่พอผมมีประมาณล้านเจ็ดแต่ผมไปอัพของไม่อัพอะไรถึงได้เงินเหลือน้อย ผมไปอัพชิ้นนี้ครับห้าดาวครับ มันก็เลยเหลือแค่นี้ครับ ตามนั้นครับ แล้วก็การเติบโตการเติบโตก็คือพัฒนาพัฒนาพัฒนาคืออะไรพัฒนาก็คือนี่การอัปเกรดพวกนี้เลยก็ที่ผมไปบอกไว้ว่า สามารถไปพัฒนาด้วยการที่เราจะต้องไปตีตีดันอ่ามันจะมีดันดันในด่านธรรมดาด่านธรรมดาที่มันสามารถเอ่อ โอ้ยพูดมากไปหน่อยคือดันธรรมดาที่มันจะมีลุงๆนั่นแหละครับ คุณสามารถไปตีนั้นก็ได้ แบบได้ทั้งเงินได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างนี้ skill skill คืออะไรก็คือเหมือนเอาไปอัพพอเรามีวัตถุดิบตัวเนี้ยไอไอม่วงๆเนี้ยไอส้มๆเนี้ย พอเราเอามาใช้ปุ๊บเราก็สามารถอัปเดตอัปเก็บเลเวลของมันได้นี่ตอนนี้ผมเลเวลสองแล้ว แล้วก็เลเวลสามคือแล้วถามว่ามันเราสามารถเลือกได้ไหมไม่ได้ครับ มันจะสุ่มเอง และโอกาสที่ได้จะได้ ulti นี่ค่อนข้างได้ยากมากเอาจริงผมได้ยากจริงผมไม่เคยได้เลย ถามว่าเคยได้ไม่ได้ครับ แต่ว่าผมได้ตัวฮิวแทน แล้วเป็นตัวฮิวสามดาวไงคือมันมันคือมันไม่ได้ไง โอเค อ่าต่อต่อไปแล้วต่อไปที่ Resonator นะครับ Resonator คืออะไร Resonator ก็คือเหมือนกันเอาตัวละครซ้ำๆตัวละครซ้ำของตัวเราก็คือหลีลิงอะไรอย่างนี้ เอามาอัพปุ๊บเราก็จะมาก็จะสามารถเพิ่มเพิ่ม status ให้กับตัวเองได้ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นก็คือนี่ก็คือวัตถุดิบที่ผมที่ที่ผมบอกไว้นี่ก็คือ อ่าก็คือเอาพวกเอามาอัพ status ให้กับให้กับตัวละครนี่ จะมีโจมตีป้องกันเอ่ย เอ่อ skill เอ่ยแต่ skill นี่ความสามารถจะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะ แบบความสามารถนิดนึง แล้วก็ ความเร็วเอ่ยพลังชีวิตเอ่ยแล้วก็โจมตีเอ่ยอะไรอย่างนี้ นี่เกมก็ค่อนข้างมีแล้วก็มีค่อนข้างมีกลยุทธ์นู่นนี่นั่นเนาะแต่ถามว่าตัวละครทุกตัวดีไหมดีหมดแล้วคุณแต่คุณต้องตั้งทีมเองนะ เพราะแต่ละตัวละครอาจจะ เราอาจจะไม่ได้คิดว่าตัวนี้มันเก่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันเก่งทุกตัวนะเอาจริง แล้วก็นี่ก็จะมีของนู่นนี่นั่นผมก็กดเลื่อนลงโอเคเลื่อนของนี่ผมก็ได้แผ่นเสียงมา ผมได้มาจากไหนก็ไม่รู้ช่างมัน โอเค ที่คลิปนี้ก็ไปมีคลิปประมาณเท่านี้แหละ โอเค ถามว่าอยาก add ผมได้ไหมอ่ะ add ได้ครับอ่ะคุณสามารถ add เอาก็ได้อ่ะชื่อชื่อผมนี่เลย แล้วก็ ยู ไอ ดี ตามนี้เลย โอเค อ่าใครอยากถามอะไรก็สามารถถามได้นะ เพราะผมค่อนข้างเล่นไปไกลอยู่ เพราะตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน สิบสอง และ สิบสองขีดห้าแล้ว แต่ว่าผมไม่สามารถผ่านด่านนั้นได้เพราะว่า เอ่อเหมือนทีมนู้น damage ค่อนข้างแรงไปหน่อย มันก็เลยไม่ไหวอ่ะ โอเค งั้นใครที่ชอบก็สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย